เรื่องมรรคแปดที่ว่ามัน
ตัวหนังสือเราไม่ค่อยชัดปากกาไม่ดีไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยใครรวยแม่งเป็นเศรษฐีซื้อมาให้หน่อย
เส้นทาง เนี่ยเดี๋ยว
ของกูพังหมดแล้ว
ไอเนี่ยพูดเรื่องขี้หมากันนะ
อืม
เดี๋ยวนี้อย่าเอาไปจำเป็นแบบเป็นนิพพานเป็นอะไรของมึงอีกนะนี่แค่อธิบายเรื่องขี้หมาให้ฟังนะ
อืม มันจะเอาจำไปเป็นความรู้เอาขยะเอาขี้ปากขี้ฟันขยะเข้าไป
เดี๋ยวมันจะจำเอาขยะไปเอง แต่แค่จะบอกให้ว่าการเกิดมรรคแปดของพุทธเจ้าเนี่ย
เออ
เกิดเป็นเส้นทางของพุทธเจ้าเพื่ออะไรเพื่อจะทำลายสังโยชน์พวกนี้
อืม
แล้วมรรคแปดเนี่ยอย่างที่มันเอาไปแยกแยกแยกกันเป็นศีลสมาธิเป็นปัญญาอย่างเงี้ย
อืม
ที่จริงอะมันรวมเป็นองค์เดียวกันหมดเลย
อืม
เพื่อจะทำลายแต่ละข้อแต่ละข้อพวกนี้ให้มันจางคายหายไปจนกระทั่งหมดหลงอวิชชาตัวสุดท้าย
อืม อืม
ทีเนี้ยไอตัวสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเนี่ยเห็นถูกรู้ถูกเห็นถูกรู้ถูกก่อนว่ามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนได้ยังไง แต่ทีเนี้ยพอเข้าใจพอได้ฟังมรรคแปดของพุทธเจ้าปุ๊บเนี่ยพอฟังปั๊บจะเกิดสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะทันทีทันทีนะหลังจากได้ฟังเหมือนกับฟังอาจารย์วิทย์จะเกิดความเห็นถูกรู้ถูกทันทีเห็นถูกรู้ถูกอะไรเห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนทั้งที่สัญญชน์มันจะบอกว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเป็นตนในข้อแรกข้อที่สองมันว่าสงสัยในธรรมของพุทธเจ้าสงสัยในธรรมของอาจารย์วิทย์สองตัวเนี้ยเห็นถูกกับรู้ถูกเนี่ยจะเป็นตัวขยายตัวนี้ว่ามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนได้ยังไง แล้วก็ความสงสัยลังเลสงสัยในเรื่องว่าอาจารย์วิทย์สอนเรื่องอะไรหรือพุทธเจ้าสอนเรื่องอะไรจะหมดไป
นี่แหละโสดาบัน
เนี่ยเพราะฉะนั้น
แต่มันต้องลงที่ใจนะตัวเนี้ย
ใช่ก็เหมือนกับวันนั้นที่ไปที่ระยองอ่ะหรือว่าที่ไปที่สกลนครอ่ะ
อืม อืม
ที่ทุกคนเริ่มเห็นว่าเอาขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนแบบนี้ทั้งกายก็ไม่ใช่ไม่มีเราเป็นเจ้าของใจก็ไม่มีเราเป็นเจ้าของเสร็จแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็เลยไม่คลายหมดความสงสัยในธรรมะของอาจารย์วิทย์ว่าอาจารย์วิทย์สอนเรื่องอะไร
ใช่แต่มันจะสงสัยในตัวเองอยู่
อ่า
แต่มันยังหมดสงสัยในตัวผมได้แหละสักกายทิฏฐิ3 ข้อแรก
ใช่ อืม
มันจะไม่รักเก่าไปรักษาศีล
ใช่
หมดความลังเลสงสัยศีลปตปามาสวิจิกิจฉา3 ข้อแรกเลย
ใช่ ใช่ อืม
ละสักกายทิฏฐิในตัวเองแล้วก็เห็นว่ามันไม่เที่ยงใช่ไหม
ใช่ใช่ทีนี้พอหลังจากเข้าใจแล้วว่าอาจารย์วิทย์สอนเรื่องอะไรเรื่องความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนแล้วการสงสัยในธรรมะอาจารย์วิทย์ก็หายไปพอหมดไปมันก็
นี่ ไม่สงสัยในตัวผมด้วย
เริ่มคลายความยึดมั่นถือมั่นแบบผิดๆเริ่มคลายความยึดมั่นถือมั่นว่าไอ้ที่ไปเชื่อในสัญญาไปเชื่อในว่าต้องมีการไหว้ครูต้องไอ้ไหว้อะไรอะอะไรที่มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะต้องทำดีบุญทำบาปอะไรให้มันยึดมั่นถือมั่นมากๆอ่ะ
อืม อืม นี่แหละ วิจิกิจฉา
เออ
ทำลายความลังเลสงสัยเขาเรียกว่าเห็นถูกสัมมา
แล้วทีเนี้ย
หมดความยึดมั่นไปทีละเปาะ
ทีนี้ พอเข้าใจว่ารู้ถูกเห็นถูกในเรื่องขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนแล้วนะรู้ว่าคำสอนพุทธเจ้ากับอาจารย์วิทย์สอนเรื่องอะไรแล้วนะมันจะเริ่มกลับมาใช้ชีวิตทีนี้ ใช้ชีวิตก็คือพูดถูกทำถูกใช้ชีวิตได้ถูกต้องอ่ะ
เข้าสู่
เข้าสู่ธรรม
สัมมาดำริชอบ
ใช่เข้าสู่ธรรมชาติของตัวเองอ่ะธรรมชาติที่มันเป็นธรรมชาติในการพูด
ดำริชอบวาจาชอบ
ทีเนี้ยไอ้สามตัวเนี้ยมันก็จะส่งผลให้เกิดการในการใช้ชีวิตทางโลกอ่ะมันจะไม่ยึดติดในกามคุณ
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวต้องชี้แจงก่อน เข้ามาสู่ดำริชอบวาจาชอบเนี่ยอย่าเอามาเทียบกับผมนะคือการดำเนินชีวิตนะไอ้ที่ว่าเอาทำไมอาจารย์ยังด่ายังอะไรอันนี้กูแสดงนะแสดงกระแทกเขาให้ทำลายตรงนี้ของมึงเดี๋ยวจะหลงผิดอีก
ใช่ เดี๋ยวพูดถูกทำถูกใช้ชีวิตถูกไม่ได้แปลว่าถูกต้องแบบว่าจะต้องพูดดีๆพูดอะไรอะไม่ใช่นะ
อืม
ก็คือมีสัมมาวาจาสัมมาเหล่านี้
อืม
แค่อาศัยดำเนินชีวิต
อืม เออ
ไม่ได้ไปยึดมั่นถือมั่น
อืม
ว่าจะไปตัดสินใครว่าคนนี้ดีหรือไม่ดีหรืออะไรแค่ใช้กับตัวเองอะเห็นว่าใช้ในชีวิตอะ
เออ ขัดเกลาตัวเอง ให้เห็นถูกในตัวเองอย่าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นอย่าไปเสือกเรื่องชาวบ้านอ่ะ
คือใช้ชีวิตอย่างมีปัญญา
อืม
รู้ว่าเดี๋ยวถ้าทำแบบนี้มันจะได้สิ่งนี้อย่างถ้ากินพริกมันก็จะเผ็ดเกิดขึ้นแค่นั้นถ้าจะไปด่าเขาเดี๋ยวเขาก็ด่าเรากลับอะไรแค่นี้มันคือการใช้ชีวิตอะไม่ใช่ไปยึดมั่นว่ากูจะต้องเป็นคนดีและนั่นอะผลนั่นน่ะนั่นสร้างเหตุผิดนะกูยึดมั่นเพราะว่ากูจะเป็นคนดีเพื่อจะเอาผลให้มีกูเป็นคนดีแต่ด้วยความที่ว่ารู้ถูกแล้วว่าเห็นถูกแล้วว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเพราะฉะนั้นในการดำเนินชีวิตที่เหลือมันก็จะแค่สักแต่ว่าดำเนินชีวิต
อืม อืม อืม
อย่างถูกต้อง
เออแล้วก็จะมาตรงไหน
แล้วมันก็จะมาตรงในส่วนตรงนี้ก็คือในส่วนของการใช้ชีวิตทางโลกอ่ะในเรื่องของกามคุณอ่ะไม่ว่าจะความพอใจหรือไม่พอใจมันก็จะไม่เกิดความยึดมั่นถือมั่น มันก็จะค่อยๆคลายคือคลายอ่ะ
ทำลายความยึดมั่นถือมั่น ในกามคุณ ในความพอใจไม่พอใจเคืองโกรธนั่นแหละแต่ไม่ใช่ไปทำลายจะไม่ให้ไม่มีเออ
ใช่ ใช่ คือมันเกิดความเข้าใจแล้วอะว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ชอบหรือไม่ชอบมันเป็นสักแต่ว่าเวทนาที่มันเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย
เออ
แล้วมันก็จะทำให้สามารถที่จะไม่ยึดพอมันไม่ยึดมั่นถือมั่นการใช้ชีวิตพูดถูกทำถูกใช้ชีวิตถูกมันก็จะเกิดขึ้น อย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นพอตรงนี้เนี่ยอันนี้คือในทางโลกนะทีนี้ในส่วนทางธรรม
เนี่ย สังโยชน์5ข้อเนี่ยผ่าน
นี่คือใช้ชีวิตนะแค่อาศัยใช้ชีวิตก่อนนะ
เออ อืม
ทีนี้มันไอตัวขั้นตอนนี้แค่อาศัยใช้ชีวิตแต่รู้ถูกแล้วนะเห็นถูกแล้วนะไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนแต่ขบวนการกำจัดอวิชชามันจะเริ่มมาตรงนี้ละ
เออข้อ 6
เริ่มใช่มาในเริ่มในข้อ6แล้วในส่วนของว่ามันเริ่มต้องมีความเพียร
แต่ ไม่แต่ในตรงนี้มันก็ต้องอาศัยข้อสัมมาสติสัมมาสมาธิแล้วก็ตัวปัญญาในสัมมาทิฏฐินี่แหละขจัดเกาตัวหยาไปก่อน
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ สัมมาสติสมาธิเนี่ยอันนี้จะเป็นฐานไงเป็นฐานของพวกนี้ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นแต่ต้องเป็นฐานตาม
เออ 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 คือตั้งแต่หยาบ
คือสัมมาสติสัมมาสมาธิไม่ใช่สติที่ไปปฏิบัติเอานะไม่ใช่สมาธิที่ไปฝึกเอานะ
เออฝึกเอา เออคนละเรื่อง
ต้องเป็นสติตามธรรมชาติที่มีอยู่แล้วนะ
สติชอบสมาธิชอบ
แล้วก็สมาธิใช่สมาธิที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติแล้วมันจะเกิดการเพียรได้อย่างที่เป็นธรรมชาติเห็นเพียรเห็นธรรมชาติของตัวเองนั่นแหละไม่ได้ไปเห็นที่ไหน
เออแล้ว เออโอเคขยายมาในข้อนี้
เสร็จแล้วที่ในการพอเริ่มมีสติสมาธิตามธรรมชาติรู้จักแล้วมันเกิดความเพียรในการที่จะดูที่จะเห็นความ เขาเรียกกระจ่างในตัวเองอะว่าเป็นหลงในจุดไหน อย่างเช่นหลงความมี หลงสัญญา หลงความมีหรือหลง
หลงความรู้ความมี
ความหรือหลงความไม่มี อย่างเงี้ยอรูปสัญญาก็คือว่างอะความไม่มีไปหลงความมีมั่งไปหลงความไม่มีมั่งเหล่านี้คือหลงไม่ได้ เมื่อเกิดความหลงแล้วเนี่ยมันจะเกิดการมานะทันทีว่าเรารู้ดีกว่าเขาเขาดูดีกว่าเราฉันเหนือเขาเขาเหนือเราหรือเราต่ำกว่าเขา
เออ เออ เออเออ อืม
เนี่ยพอเกิดสิ่งนี้พอรู้ว่าเหตุมันเพราะว่าไม่เข้าใจเสือกสองสิ่งนี้มันจะเกิดมานะขึ้นมาพอเกิดมานะมันก็ฟุ้งซ่านทีนี้กูรู้นั่นกูรู้นี่กูอยากจะบอกต่อกูอยากจะสอนต่อ
เอออุทธัจจะ
อุทธัจจะนี่ไงทั้งหมดนี้มันคือมาจากไอ้ตัวหลงเนี่ย
พออุทธัจจะปั๊บมันก็จะเข้าไปสู่ตัว โลภะก็คือตัณหา
ใช่ ใช่
เออ
ใช่มันจะถ้าอุทธัจจะปุ๊บเนี่ยตรงนี้เหล่านี้มันจะกลับคืนมากลับมาข้างบนอีกอะ
ใช่
กลับมาที่กามาคุณอีก
ไปยึดเอากามคุณความยึดติด
ใช่ก็คือมันดีดกลับมานะถ้าประมาทในธรรมนะมันจะดีดกลับมาแต่ถ้าไม่ประมาทในธรรมในการดำเนินชีวิตเนี่ยเมื่อดำเนินถูกแล้วเนี่ยในทางธรรมก็คือเห็นเข้ามาในตัวเองใช้สติตามธรรมชาติสมาธิตามธรรมชาติเห็นการเกิดขึ้นของสัญญา
อืม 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 ต้องฟังผู้รู้เขาอธิบายจนถูกหมดอะ
ใช่
เพราะอาศัยปัญญาตัวเองเนี่ยมันยาก
อืม
มันยากที่จะเข้าใจในสิ่งเหล่านี้
ใช่
ผู้รู้เขาจะอธิบายแล้วก็จะชี้ให้เห็นว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย
อืม
ถ้าไม่มีผู้รู้เนี่ยไม่มีทาง ผมจะบอกเลยไอ้ตัวละเอียดสุดเนี่ยไม่มีทางที่จะทำลายสามตัวนี้ได้
ใช่ อืม
มานะอุทธัจจะอวิชชาส่วนใหญ่ไปติดอยู่สองตัวเนี่ยรูปราคะรูปราคะไปติดที่ความสงบจิตว่างอะไรไปยึดเอาความว่าง
ใช่ ใช่ ถ้ามัน
เนี่ยไปยึดเอารูปสัญญาบางทีก็ยึดรูปอะไรนะ
ปัญญา
รูปสัญญารูปอรูปสัญญา
ใช่ มันถ้ามันไม่
เดี๋ยวก็ว่างเดี๋ยวก็ไม่ว่าง
เดี๋ยวมันถ้ามันติดมันก็ถ้าบางคนมันติดในสัญญาก็คือติดในความรู้อะ
อืม อืม
ว่ามันรู้อะไรเยอะๆอะแต่ทีนี้บางอีกชนิดนึงก็ไปติดในความในสมาธิอะ
เออ เออ
ในตรงส่วนที่มันไม่มีสัญญาที่มันว่างๆอะเพราะฉะนั้นทั้งสองส่วนเนี่ย
เออ อืม
ถ้าเพียรถูกใช้สติสมาธิถูก
เออ
แล้วก็รู้ถูกเห็นถูกรวมกันเนี่ยเป็นมรรคองค์แปดมัดตัวรวมกันแล้วนะมัดรวมกันแล้วนะมันจะเกิดการเห็นถูกทันทีเลยว่า
เออ เออ
ไอตัวที่เป็นสัญญาก็ไม่ใช่
เออ
ไอตัวที่เป็นความว่างก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเมื่อเห็นถูกแล้วเนี่ยมานะอุจะถูกทำลายอวิชชาจะเกิดขึ้นอวิชชาจะหลุดหมดไปเกิดเป็นตัวอวิชชาขึ้นมาทันที
เออ ตัวเปิดเกิดเป็นตัววิชาไม่ใช่วิชาหมดหลง
มันจะเห็น ใช่ เป็นตัววิชาขึ้นมาทันที
ความ ปัญญา
อืม
เนี่ยปัญญาจากมรรคเนี่ยมาเป็นปัญญาสูงสุด
อืม
นะฮะแต่ปัญญาตัวนี้ก็ยังใช้ในมรรคเหมือนเดิมแต่ไม่ติดในมรรค
อืม แต่ทุกข้อรวมตัวกันนะรวมตัวกันทุกข้อแล้วเกิดสภาวะการทำลายสิ่งนี้จนถึงตัวนี้เลยสุดท้าย
แล้ว ตัวปัญญาสูงสุดแล้วก็
ใช่
คนส่วนใหญ่เนี่ยมันข้ามตัวนี้ไม่ได้พอไปเพราะอะไรมันติดรูปราคะอรูปราคะก็เชื่อว่า
อืม
มีแต่ไม่มีแต่มันยังเชื่ออยู่เพราะอะไรอ่ะมานะไง
อืม อืม
แล้วเกิดตัณหาอยากบอกเขาแค่นั้นเองมันไม่ใช่แบบนี้ผมแค่เขียนคุณจิ๊บแค่เขียนสมมุติขึ้นมา
ใช่ อืม ใช่
อธิบายอย่าเอาไปยึดต่อว่าจะต้องเป็นแบบนี้
อืม
คือให้รู้ว่าเราหลงอยู่ในจุดใดจุดหนึ่ง
อืม
อยู่อย่างนี้อย่าไปเชื่อว่าไอ้สิ่งสมมุติเนี่ยมันเป็นแบบนี้
อืม ถ้ามึงเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้นะที่พูดนี่มันเป็นเรื่องจริงนะมึงไปติดสัญญาแล้วเนี่ย
นั่นแหละ
มึงมีรูปราคะไปแล้ว
พอใจ
เออ
นั่นแหละ
แล้วเดี๋ยวมึงก็จะไปสอนต่อเป็นกามราคะอีกไปสอนต่อไปนะเนี่ยมีความพอใจที่จะไปสอนต่อยึดมั่นแล้วเกิดความยึดมั่นถือมั่น
แล้ว แล้วเวลาอาจารย์ไปเตือนเถียงยึดมั่นถือมั่น
เออ พอเกิดความยึดมั่นถือมั่นเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมึงก็ ขันธ์ห้าเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาเลย
มันมาตรงนี้เลย
เออ
เนี่ยมันพลิกกลับมาตรงนี้เลยมิจฉาทิฏฐิเลย
อืม
แล้วมันจะมาโทษอาจารย์อยู่ในข้อพวกเนี้ย
อืม
ทำไมไม่มีสัมมาวาจาก็มึงยึดมั่นถือมั่นไปแล้วในมรรคเขาไม่ได้ให้ยึดเขาอธิบายเพราะมึงยึดไง
อืม
มึงว่าไม่มีศีลน่ะมึงยึดไปแล้วเขาแค่อธิบายว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เพื่อจะขัดเกลาอย่างนี้อย่างนี้
อืม
นะฮะแต่เมื่อมึงไปคิดต่อ ฉลาดเกินไงเก่งเกินเอาสัญญาหัวควยอ่ะ
เชื่อสัญญาไง
มาคิดต่อแล้วก็เลยเอาศีลเอาอะไรมาตีความหมายตรงนี้ผิด
อืม
เอาความเห็นตัวเองไปใส่เขาแค่อธิบายให้ถูก
อืม
ให้ว่ามันเป็นอย่างนี้ให้ถูก
มัน
ให้ถูก
ว่าทั้งหมดเนี้ยมันจะส่งผลให้ทำลายตัวนี้ได้ยังไง
แล้วจะมาจบที่สุดตัวนี้
มัน ใช่
ก็คือพอเป็นปัญญาแล้วลบพวกนี้ทิ้งไปเลย
ใช่
แค่นั้นเอง
พอสุดท้ายแล้วเนี่ยปัญญาก็ไม่มีมันก็ไม่มีอะไรให้จดให้จำไม่มีอะไรให้ยึดมั่นถือมั่น
ที่เขาบอกว่าที่อาจารย์พูดเสมอว่าเราเหมือนเราเข้าใจแล้วแต่เหมือนไม่เข้าใจอะไรอ่ะ
เออ
อธิบายไม่ได้มันเข้าใจอ่ะแต่มันอธิบายเป็นภาษาออกมาไม่ได้ไง
อืม อืม
คือไม่รู้ว่าเข้าใจอะไรแต่มันหมดสิ้นสงสัยมันไม่รู้จะบอกยังไงว่าเข้าใจอะไร แต่ทีเนี้ยพอมันทำลายธรรมะทั้งหมดใช่ไหมล่ะเนี่ยที่ลบทิ้งหมดอ่ะ
อืมใช่ เนี่ย
มันก็เลยเหลือแต่โลกไงเหลือแต่การใช้ชีวิตก็เลยเข้าใจในเรื่องของชีวิตไง
ก็นี่ไง
นี่ไงศึกษาเพื่อเข้าใจในเรื่องของชีวิต
ศึกษาเดินทางตามสิ่งเหล่านี้ที่พระเจ้าบอกเพื่อเข้าสู่รอยเท้าในรอยเท้าในอากาศไม่มีเนี่ย
นี่ไงธรรมะก็ไม่มีเห็นไหมไม่มีอะไรตั้งแต่แรกคือสรุปให้การฟังแล้วลบทิ้งว่า
ถ้าใครยังมีอยู่นั่นน่ะมึงมีไปแล้วมึงมีตัวตนไปแล้วรู้ว่ามึงรู้ไปแล้ว
ในเมื่อมันไม่มีแล้วมึงเกิดตัณหาอยากจะไปสอนเขาน่ะ
อืม
มันมีแล้วน่ะมึงยึดมั่นถือมั่นไปแล้ว
อืม
มึงเชื่อสอนแบบนั้นมันไม่ใช่อาจารย์แค่อธิบายแล้วเวลาอาจารย์ชี้ไล่ฐานข้างในเนี่ย
อืม
มันถึงเป็นคนละเรื่องเพราะฉะนั้นคนไม่เข้าใจเรื่องแบบนี้
อืม
ก็เลยมามองที่รูปลักษณ์ผมหมดเลยแต่ไม่ได้ฟังเพื่อให้เกิดปัญญายังติดในสักกายทิฏฐิ วิจิตอิจฉาศีลพัตตปามาสเห็นไหมไอ้พวกนึงข้ามตรงนี้ไปได้ไปถึงกับรูปราคะไปยึดมั่นในวัดสัญญา กับรูปราคะใช่ไหม
รูปราคะกับอรูปราคะ
แต่พอเจอผมก็วกกลับไปยึดเอาใน สักกายทิฏฐิศีลตปะปามาสกระโดดไปกระโดดมาคล้องพลิกไปพลิกมาอยู่นั่นน่ะเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่
มันทำลายข้ามไม่ได้อะ ข้ามสังโยชน์เบื้องต่ำก็ไม่ได้เห็นไหมพอตัวเองไปติดตัวนั้นน่ะข้ามไปแล้วนะ
อืม
แต่ทำลายวิชาไม่ได้มันหล่นได้ไงแต่พอมาเจอผมปั๊บ
ใช่
อ้าวทำไมไม่วนกลับมายึดติดมาคล้องในสังโยชน์5ข้ออีก
อืม
นี่ไง เนี่ยมันถึงบอกว่าถ้าอวิชชายังอยู่เนี่ยมันพลิกได้เสมอ
ใช่
ต่อมึงรู้ไปถึงตรงอุทธัจจะไประงับด้วยสมาธิเนี่ยกำหนดไว้เนี่ย สงบไว้เนี่ย นะฮะออกจากสมาธิ ตอนพอออกจากสมาธิมันจะไม่ติดใช่ไหมล่ะ มันกลับมาเข้ามายึดเหมือนเดิมเพราะมีอวิชชากุมบังเหียนอยู่
บางคนพอมันไปถึงจุดที่เรียกว่าอรูปราคะที่ความไม่มีหรือความว่างแล้วเนี่ยมันเข้าใจว่ามันไม่มีอะไรแล้วมันจบแล้ว
อืม เออ เออ
เสร็จแล้วทีเนี้ยอีกประเภทหนึ่งก็คือพอมันเห็นว่ามันไม่มีแล้วเนี่ยมันก็เกิดอีกตัวอยากสอนเกิดความรู้ชนิดหนึ่งมันบอกว่ามันมีความรู้
เออ เออ มานะนั่นแหละ มานะนั่นแหละ
มันไปไม่ถึงตัวอวิชชา
แล้วไอ้ความรู้นี่มันมาจากไหนมันมาจากที่ฟังเขามานั่นแหละมันไปสะสมเป็น กิเลสละเอียดเพราะตอนแรกมันเหมือนแก้วทึบใช่ไหม พอมันฟังมันไปถึงตรงนั้นแล้วมันเป็นแก้วใสอ่ะ แล้วมันได้ความรู้มาทั้งหมดจากคนอื่นเขานั่นแหละที่ฟังมาแล้วก็เกิดตัณหาขึ้นมาอยากสอน เห็นไหมวกกลับไปเป็นยึดมั่นถือมั่นในกามคุณในความรู้ของตน
กลับไปมีตัวตนเลยอะ
ครอบกลับไปมีตัวตนเหมือนเดิม ตรงนี้แหละที่
ไปไม่สุด
แทนแล้วคนที่มันดูคลิปเนี่ยถ้าคนที่มันเป็นสัมมาทิฏฐินะมันเดินทางถูกเนี่ยเขาจะทำให้เขาอะ เห็นโทษภัยของสังสารวัฏเห็นความมั่วเขา ทำให้เขาเข้าสู่เส้นทางแต่ถ้าไอ้คนนั่นอะมันก็มาโจมตีเหมือนเดิมเก่งเอ้ยไม่ใช่ยังเองเนี่ยไอ้พวกจังไรพวกเฮี้ยเนี่ย ถ้าผมเจอหน้ามันนะไม่ให้มาพูดต่อหน้านะ
ปัญญาพุทธะไม่ใช่ความรู้นะ
ถ้าเป็นผู้หญิงกูจะจับทำเมียถ้าเป็นผู้ชายกูจะจับอัดถั่วดำ
<laughs> เพราะปัญญาพุทธะไม่ใช่เรื่องของความรู้ แต่ปัญญาพุทธะเป็นเรื่องของความเห็นแจ้งเห็นแจ้งทีเดียวแล้วหมดหลงไปเลย
แล้วทำลายความหลงความโง่เขลาอวิชชา
แล้วก็แค่กลับมาเป็นคนปกติใช้ชีวิตธรรมดาแต่แจ่มแจ้งในตัวเองแล้วรู้ว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนแล้วรู้ไม่ใช่รู้แบบใช้ความรู้เลยนะไม่ใช่มีความรู้เลยนะ แค่เห็นมันก็รู้ไปเลยอะ
มันเหลือแต่ขันธ์ห้าเนี่ย มันจะล้างธรรมหมดเนี่ยเหมือนผมเขียนขึ้นมาดิเห็นไหม เมื่อไอ้คุณจิ๊บเขียนขึ้นมาลบออกหมดแล้ว มันจะเหลือแต่ชีวิตที่เหลือ ที่เรารู้อยู่แล้วเนี่ยธรรมะมันจะหายไปหมดเลย ไอ้แบบนั้นน่ะไอ้ที่แบบว่า เอ้ยพระพุทธเจ้ามึงไม่มีพระเจ้าแล้วถ้ามึงเข้าใจตรงนั้นแหละมึงจบพระเจ้ายกท่านไว้เหนือหัว แต่ถ้าตายแล้วเป็นเช่นนั้นเองยังจะลากพระองค์ขึ้นมาอ้างพระองค์อยู่แหละพระพุทธเจ้าท่านสอนทำไมไม่เดินตามท่านเอาไอ้ชาติหมา พระเจ้าอยู่ไหนอะมีแต่ชื่อสมมุติตอนมึงไม่คิดถึงพระเจ้ามีไหมไม่มีนั่นแหละกำลังชี้ว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง
พุทธเจ้าของมันยังเป็นตัวเป็นตนไงอาจารย์ มันก็เลยจะต้องตั้งรูปพระเจ้าไว้แล้วก็เดินทางพระเจ้าแล้วก็มีเส้นทางอะไรต่างๆเพราะนั้นพระเจ้าบอกว่ามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปยึดมั่นถือมั่นอะไรไม่ได้แต่พวกมึงยึดพระเจ้านั่นแหละมันทำในสิ่งที่มันตรงกันข้าม
2,000 กว่าปีแล้วมึงยัง พุทธเจ้าก็ตัดไว้อยู่แล้วว่าเราอะหมดตัวตนเราไม่มีตัวตนแล้วนะ พวกเธอต้องเดินตามเส้นทางเราจนหมดตัวตนเหมือนเราหมดความยึดมั่นถือมั่นเราหมดความยึดมั่นถือมั่นแล้วคือตายแล้วเราก็หมดแล้ว คือเราไม่มีการสืบต่อในภพต่อไปแล้วอะ แค่นั้นเองพวกนี้ไม่มีวันเข้าใจธรรมะตัวนี้เนี่ยมันละเอียดมันหลายมิติมัน
ใช่
แยบคายมันมีความละเอียดละออปานีตของมัน ได้แค่ความรู้ไปติดในพอเห็นว่ามันไม่มีอะไรมันคิดไปติดในรูปสัญญา
อืม
ของความรู้นั่นแหละ
อืม
นะฮะความรู้ละเอียดก็คือรูปละเอียดไง
อืม
แต่พอติดในรูปละเอียดมันกลับมาเป็นรูปหยาบได้เสมอเพราะมันอยู่ใต้อวิชชา
ใช่ ใช่
เห็นไหมครับมันพลิกออกไม่ได้ มันทำลายอวิชชาไม่ได้ประมาทในธรรมก็ตกเข้ามาหาตัวนี้เหมือนเดิมมิจฉาทิฏฐิเหมือนเดิมเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นมันทำลายสังโยชน์ข้ามหลุดจากสังโยชน์ไม่ได้จริงๆเข้ามาติดข้องจุดนั้นจุดนี้เหมือนเดิม เนี่ยที่มันหลงกันอยู่ เมื่อแล้วพวกที่ศึกษาปฏิจจสมุปบาทแล้วมีการกระทำอยู่นั่นน่ะละภพละชาติใช่ไหม
อืม
ด้วยอานาปานเนี่ยก็ติดในสังโยชน์หมดเลยเหมือนกันหมดเลยมีการกระทำทั้งหลาย
ใช่ ใช่
ถ้าเป็นแบบที่อธิบายมาเมื่อกี้นี่ใช่ไหม
ใช่
มันไม่มีการกระทำแล้วนะมันไม่มีการรักษานะที่อธิบายมาเนี่ยแล้วก็ลบทิ้งแล้วเนี่ย
ใช่ เพราะ สติก็ธรรมชาติสมาธิก็ตามธรรมชาติปัญญาก็คือเห็นแจ้งตามธรรมชาติที่มันเป็นนะว่ามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนน่ะ
ไม่ให้รักษาแล้วไม่ให้จำไว้ ปัญญาตรงเนี้ยมันจะต้องเกิดในสัมมาหลักสัมมาเนี่ยมันถึงจะเป็นธรรมชาติได้
ใช่
ถ้าปัญญาตัวนี้ไม่เกิดมันจะมีการกระทำมันเป็นมิจฉาอยู่
ใช่
มันอยู่ในภายใต้สัญญา
ใช่ มันมีเรารู้อยู่มันมีเรามีความรู้อยู่ถ้าอย่างนั้นนะมันจะเป็นสัญญาที่มีตัวตนอยู่
ในวัฏสัญญายตนะก็คือ แล้วก็ไปยึดเอาความว่างเป็นที่สุดแห่งธรรม
อืม
เห็นไหม พอติดพอเห็นผมแสดงธรรมผมพูดจะติดในรูปเหมือนเดิม
อืม
เห็นไหมกลับมาวกมาหาสักกายทิฏฐิเหมือนเดิม วิจิตอิจฉาศีลปตปามาสคือไม่ฟังผมไม่เข้าใจไม่ฟังเราอธิบายให้เข้าใจว่า
อืม
มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้จะได้หมดความลังเลสงสัยในสักกายทิฏฐิ ศีลปตปามาส วิจิตอิจฉา3ข้อแล้วข้อต่อไปก็คืออ๋อกามละข้ามก็มีในมนุษย์ทุกคนหมดความลังเลสงสัยระวางแล้วใช่ไหมไม่ไปพยายามที่จะไปขวางตรงนี้ใช่ไหมไม่คล้องละมันเป็นของมันอย่างนี้ความโกรธความพอใจไม่พอใจมันก็ถูกหลักของที่อาจารย์ไม่ติด5ข้อนี่จบเลยนะ แต่มันยังมีเราอยู่ คือยังมีเราอยู่เวลาโกรธก็ยังมีเราแต่เราก็เห็นแล้วว่ามันไม่เที่ยงนี่ไง มันไม่ควรยึดมั่นถือมั่น มันรู้แล้วมันรู้ด้วยรู้ถูกไง
อืม
มันไม่กระทำอะไรอย่างแต่มันก็จะมีการระงับไว้อยู่ นิดๆหน่อยๆตามเหตุปัจจัยแล้วทีเนี้ยมันก็จะเลิกไม่ทำสมาธิไม่ได้ติดในรูปสัญญาความว่าง
อืม
หรืออะไรไงเขาสอนให้ถูกไง มันจะข้ามไปเรื่อยๆไง
อืม
นี่ไง ทีนี้มุ่งเน้นเข้าหาวิชาตัวโมหะความหลงไง เพราะโลภะกับโทสะมันอยู่ในขั้นหยาบที่เราผ่านมาแล้วสังโยชน์เบื้องต้น นะ5ข้อแรกน่ะ นั่นแหละเขาเรียกว่า โลภะโทสะ พอขึ้นมาข้างบนมันจะเป็นตัวโมหะแล้วอีก5ข้อนะ เนี่ยตั้งแต่ สัญญาเวทะสัญญายตนะใช่ไหม
อืม
รูปสัญญาอรูปสัญญา มานะอุทธัจจะอวิชชานี่ไง ไล่หมาเนี่ยเดี๋ยวรถจะเหยียบมาเนี่ยเขาจะทำลายตัวนี้พอตุท้ายออกไปแล้วออกไปแล้ว นั่นแหละ พอเพื่อมุ่งเน้นเข้าทำลายตัวโมหะตัวเดียวถ้าโมหะพังทลายเนี่ยอวิชชาทำทลายลงใช่ไหมล้มทั้งกระดานไม่ต้องมานั่งดูลมหายใจนั่งสอนกันเรื่องบ้าบออะไรหรอกมันคนละเรื่อง อันนั้นมึงเอาตัวตนไปทำมึงมีการรักษา พอมึงรักษาแบบนี้ก็ทำแบบมึงต้องผูกศีลขึ้นมาเลย แบ่งแยกขึ้นมาเลยคนชาวบ้านไม่มีสิทธิ์ต้องออกมาทำเหมือนมึงทุกคน นี่ไงที่มันหลงกันอยู่ โอเคมีอะไรเสริมต่อ
ก็ไอ้ที่พูดทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้พูดให้สอนอะไรเลยนะไม่ได้ให้รู้อะไรเลยนะ
ยกสมมุติขึ้นมาอธิบายให้เห็นถูก
แค่ฟังแล้วก็ผ่านนะ
อืม
แล้วก็ที่เหลือเอาใช้ตรงเนี้ยคนเนี้ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าใช้ชีวิตยังไง
อืม
เดินมรรคยังไง
อืม
ความไม่มีตัวตนเป็นยังไง
อืม อืม
เนี่ยคนที่เนี่ย
อืม
มาเพื่อกลับมาใช้ชีวิตเป็นคนธรรมดานี่แหละ
อืม อืม
เราไม่ได้เป็นอะไร
อืม
เพราะมันไม่มีเราตั้งแต่แรก
อืม
มีแต่ความเข้าใจแจ่มแจ้งในตัวเองอะในธรรมชาติ
อืม อืม
เราใช้ชีวิต
นี่ก็ทำไว้เป็นวิทยาทาน ให้คนที่ฟังอ่ะที่เห็นที่ไม่ได้สุดโต่งไม่ได้ไปคิดเล็กคิดน้อยได้กลับมาเดินในสัมมาที่ถือว่าเขาสอนสัมมาแบบไหน ยังไปยึดถือพวกมึงอ่ะแบกไว้อยู่นั่นแหละความคิดเน่าๆของพวกมึงอ่ะความเชื่อเดิมๆอ่ะไม่มีหลวงปู่หลวงตานะที่พูดที่ไม่มีพระมีโยมเลยนะ จะบอกนะไม่มีชีไม่มีชั้นวรรณะเลยนะ แต่อธิบายว่าการที่จะเป็นโสดาบันนี่ทำลายข้อไหนผมก็พูดคลิปก่อนหน้านั้นให้ฟังอยู่แล้วใช่ไหมมันเรื่องง่ายๆถ้าเดินในสัมมามรรคอ่ะแล้วฟังอาจารย์วิทย์จริงๆเนี่ย หมดเพราะผมอ่ะเห็นแจ้งในสิ่งเหล่านี้ผมอ่ะถ้าใครฟังแล้วหมดสิ้นสงสัยในตัวผมเนี่ยไม่ว่ากายผมจะเป็นยังไง นะฮะ
ไม่ว่ารูปลักษณ์จะเป็นยังไง
ไม่รูปลักษณ์จะเป็นยังไงข้ามสักกายทิฏฐิตรงนี้ให้ได้ข้ามเวทนาตัวนี้ให้ได้นะฮะหมดสิ้นความลังเลสงสัยในผมอ่ะมันจะติดข้องอยู่ที่ตัวเองตัวมโนเพื่อมันจะไปต่อมันข้ามตรงนี้ได้แล้วมันจะไม่วกกลับไปอีก มันเปิดใจ อย่าประมาทที่ทำไงที่อาจารย์บอก การเป็นโสดาบันก็ยากแล้วใช่ไหมล่ะเมื่อก่อนผมอยากเป็นโสดาบันแม่งไม่มีใครมาอธิบายให้ผมรู้เลยว่ากูเดินมาเนี่ยมันถูกหมดเลย แต่กูก็ไม่รู้ ว่ากูอะ ปรากฏสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาแล้วแต่เราไม่รู้ไง มีแต่รักษามีแต่แบกแต่บางทีพอรักษาไปพอถึงจุดของมันมันไม่ได้รักษานะพอมันลงที่ใจแล้วนะมันก็เป็นธรรมชาตินี่ว่าแต่เราก็ไม่มีใครขยายความให้เราไม่มีผู้มีปัญญา
มีแต่ผู้มีความรู้
ผู้เห็นแจ้ง เน่าๆอ่ะ แล้วก็ให้เราไปทำนู่นทำนี่ แล้วก็ยัดกฎกติกาให้เราอีกเห็นไหม ธรรมะของพระเจ้าไม่มีกฎกติกา กฎใช้ให้ไปตามเหตุตามปัจจัย นะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ววัวหายพระองค์ค่อยล้อมคอก ทุกการแก้ไขเนี่ยไม่ได้จะรู้ล่วงหน้าหรอก มันต้องมีเหตุปัจจัยขึ้นมาก่อน นึกออกไหมเราถึงจะรู้วิธีป้องกัน ก็เหมือนผมเนี่ย ลูกศิษย์ลูกหาเข้ามาเห็นไหมเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาก็หาวิธีป้องกันไปเรื่อยๆ จนถึงวันเนี้ย เรียบร้อย วันนี้คือวันที่ สำเร็จในการป้องกัน เพราะไอ้ตัวเนี้ยผมรู้พฤติกรรมของตัวนี้แล้วก็จบแล้วเนี่ย พอรู้วิธีที่มันไอ้ตัวเนี้ยมันถ้ามันยังมีอยู่เนี่ยต้องกำจัดให้มันสิ้นซากไง เพราะฉะนั้นพอมันมีอยู่แล้วไปเลื่อนเล่อไงยังรู้จักมันไม่พอไงไอ้ตัวมโนกรรมหรือสัตว์ที่มันสืบต่อเนี่ยจิตมโนเนี่ย ที่มันมีอวิชชาเหนี่ยวรั้นอยู่เนี่ยพอเรารู้พฤติกรรมมันทั้งหมดมันจะไปไหนอะ เรียบร้อยแล้ว ผมอะสำหรับผมอะผมถึงควบคุมได้ทั้งหมดไง คนที่เข้ามาหาผมอะ เดี๋ยวจะมีปฏิญาณตนสี่เด้งอีก แม่งโหดกว่าเดิมอีกเพราะครั้งที่สี่จะต้องเอาหัวดิโขกเหลี่ยมเสาให้แตก เพราะเอาเลือดมาจารึกไว้
หลังเลือดสาบาน
<laughs> โอเค งั้นก็แค่นี้ใครจะท่องเที่ยวอะไรก็โอเคเนาะครับสาธุสาธุ ครับ